กราบสวัสดีพี่ๆครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้องใหญ่เบญจภาคีนะครับวันนี้น้องใหญ่ก็ได้นำพระสมเด็จนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนำมาแบ่งปันนะครับให้ได้พี่ๆได้รับชมกันนะครับจะเป็นพิมพ์อะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพระนะครับที่น้องใหญ่ลงไว้นะครับบางทีเนี่ยน้องใหญ่ไม่ได้อัปเดตนะครับว่าองค์ไหนเนี่ยปิดไปแล้วบ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมานะครับก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์นะครับก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์ถ้าชอบแล้วถูกใจองค์ไหนนะครับก็ลองติดต่อทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับน้องใหญ่มีอะไรน้องใหญ่จะแบ่งปันนะน้องใหญ่ก็แบ่งนะครับน้องใหญ่เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว <laughs> อ่ะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมองค์นี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาชมองค์นี้กันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานคู่ นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับบางขุนพรหม นะครับส่วนมากเนื้อแบบนี้นะครับพี่ๆหาไม่ค่อยเจอนะครับหาไม่ค่อยเจอนะครับนี่ผมให้ดูเลยสวยมากๆนะครับองค์นี้นี่สวยมากๆนะครับพิมพ์ยังเห็นติดคมชัดนะครับแต่ว่าพระองค์นี้นะครับหักนะครับมีการซ่อมมานะครับหักแล้วมีการชำรุดมีการซ่อมมานะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะองค์ท่านออกจากกรอบให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามานิมนต์ท่านออกจากกรอบกันก่อนนะครับพี่ๆนะครับโอ้โหองค์นี้นี่ ไม่อยากทำท่านรุนแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระเขามีการซ่อมการหักมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ หล่นดีใจตุบๆเลย <laughs> อ่ะนี่ครับฟอร์มนี้เลย นะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ นะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับแต่ว่าสังเกตดีๆนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ยมีการชำรุดนะครับมีการหักแล้วซ่อมมานะครับจริงๆพระองค์นี้จะหักเป็น3ส่วน นะครับพระองค์นี้จะหักเป็น3ส่วนนะครับส่วนที่1ส่วนที่2และส่วนที่3นะครับการซ่อมของเขาเนี่ยก็คือซ่อมแบบบ้านๆเลยครับพี่ๆองค์นี้คือซ่อมแบบบ้านๆเลยไม่ได้ใช้ช่างซ่อมอะไรเลยนะครับเขาแค่เนี่ยติดแค่กาวเฉยๆนะครับเจ้าของเก่าเขาแค่ติดกาวเฉยๆนะครับเขาสงสัยจะต้องศรัทธาท่านมากๆนะครับต้องศรัทธาจริงๆนะเนี่ยต้องเอากาวมาติดแบบนี้ประกอบเหมือนเดิมนะครับเนี่ยคงเสียดายแย่เลยนะเนี่ยแล้วกว่าผมจะจีบมาได้นะองค์นี้เนี่ยถึงสภาพท่านจะหักนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าองค์นี้เนื้อเขา แปลกนะครับเนื้อเขาแบบได้ใจนะครับดูเนี่ยดูเหมือนเนื้อแบบเนื้อเรซินเลยนะแต่มันไม่ใช่นะพี่นะครับเนื้อเขาแก่งมากๆนะครับผ่านการใช้งานมานะครับดูลักษณะเนื้อดูวันนะนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับพระองค์นี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่ๆไปดูองค์โดยรวมกันก่อนนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับพี่ๆนะมาดูด้านข้างดูด้านข้างเนี่ย ดูฮะ ดูความปึกของเนื้อเอางี้ดีกว่าเนื้อองค์นี้ปึกจริงๆนะเนี่ยอ่ะดูด้านบนครับ อีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วมาดูด้านล่างครับ เนี่ย แน่นทุกอนูเลยนะองค์เนี้ยนะครับแล้วมาดูหลัง องค์นี้มีความงดงามมากๆพี่ดู เนี่ยธรรมชาติที่สร้างมานะครับคนทำไม่ได้นะครับนี่คือผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะครับเนี่ยวันณะหลากสีนะครับวันณะเขามีความหลากสีนะครับผ่านเหงื่อผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับผ่านคราบไขผ่านอายุนะครับอะไรมาต่างๆก็แล้วแต่นะครับจึงเกิดความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระองค์นี้ขึ้นมานะครับพี่ดูสีแค่นี้ก็ดูรู้เลยนะครับผมถามว่าพระใหม่เนี่ยทำแบบนี้ได้ไหมนะครับทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีความทื่อนะครับมีความทื่อมีความไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันดูบางทีเนี่ยเราเวลาเราดูพระสมเด็จดูเยอะๆเนี่ยมันก็จะพอจะแยกออกนะครับมันก็พอจะแยกออกอย่างองค์นี้ดูง่ายมากเลยเห็นไหมคราบเดิมๆนะครับคราบกุยังมีคราบกุหน่อยๆเลยนะองค์นี้นะครับอ่ะไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่ๆนะครับไปดูพิมพ์โซนก่อน นะครับองค์นี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่เห็นไหมครับลักษณะของเส้นซุ้มนะครับจะมีความเรียวสวยงามเห็นไหมครับมีความเรียวเล็กนะครับไม่ได้หนาเหมือนกับวัดระฆัง นะครับไม่ได้หนากับเหมือนกับวัดระฆังนะครับพระเกศองค์นี้เขาจะจรดซุ้มนะครับเขาจะจรดซุ้มเลยนะครับใบหน้าเขาจะเป็นเหมือนวงลีนะครับเห็นไหมเหมือนวงลีนะครับจริงๆเนี่ยติดใบหูทั้งสองข้างนะครับติดใบหูทั้งสองข้างลักษณะการกางแขนนะครับจะมีการฉีกออกเล็กน้อยนะครับแล้วก็หักเข้านะครับนี่คือเป็นลักษณะของแม่พิมพ์นะครับ ด้านนี้จะกว้างกว่านิดนึงนะครับด้านนี้จะกว้างกว่านิดนึงนั่นก็คือด้านขวามือขององค์พระนั่นเองนะครับด้านนี้จะแคบกว่านิดนึงนะครับนี่เห็นไหมครับการขัดสมาธิจะเป็นเหมือนการโค้งงอเล็กน้อยนะครับให้เราเห็นเลยจะไม่ตรงนะพี่ๆนะองค์นี้นะครับเขาจะไม่ตรงนะครับแล้วก็จะมีเส้นแซมนะครับทั้ง2เส้นนะครับขีดด้านบนด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมลองชนะนะครับทีนี้เรามาดูครับฐานหมอนด้านล่างนะครับฐานหมอนด้านล่างถ้าดูแบบนี้เขาจะตัดประมาณเขาเรียกว่าตัดเฉียงนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วยังมีเป็นเหมือนร่องน้ำเห็นไหมครับชัดเจนมากๆนะครับลักษณะพระองค์นี้ต้องบอกว่าบริเวณด้านหน้านะครับพี่ๆมีการใช้โดนมาสึกแน่นอนนะครับเนี่ยสึกจนเนื้อเปิดเห็นเนื้อในนะครับเขาจะสึกมาแต่ไม่ได้มากนะครับเขาจะสึกมาแต่ไม่ได้มากนะครับนี่โอ้โหเป็นไงองค์นี้จัดจ้านนะครับพื้นที่ด้านในนะครับยังลึกกว่าพื้นที่ด้านนอกอย่างชัดเจนนะครับทุกองค์นะครับด้านในจะลึกกว่าด้านนอกนะครับ นี่เอาผมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับให้ดูความหนึกของเนื้อนะครับผมให้ดูความหนึกของเนื้อนะครับแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าพิมพ์ฐานคู่นะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับพิมพ์ฐานแซมนะครับแต่ว่าพิมพ์ฐานแซมเนี่ยฐานแต่ละชั้นเขาจะมีความหนาล่ำมากกว่านะครับจะคล้ายคลึงกันเลยนะครับเหมือนกันคล้ายๆเอาคล้ายๆกันดีกว่านะครับพูดได้เข้าใจง่ายดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันด้านข้างนะครับลักษณะเห็นไหมครับองค์นี้เขาผ่านการเลี่ยมกรอบมานะครับเลี่ยมโบราณมาเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนที่เนื้อเปิดนะครับเสียดสีนะครับจนแปรสภาพเนื้อของเขาแปรสภาพแกร่ง นะครับบริเวณด้านข้างเห็นมาชัดเจนเลยดูแบบนี้รู้เลยว่าเลี่ยมกรอบมาถ้าไม่เลี่ยมมานี่ พระเนี่ยเขาต้องมีแบบว่าไม่มีค่าพวกนี้นะครับที่เสียดสีเนี่ยตามขอบตามร่องตามรอยเห็นไหมนะครับทั้ง4ด้านเลยบริเวณขอบเห็นไหมครับจะเปิดออกนี่ไหมเห็นด้านนี้อย่างชัดเจนเลยไหมเนี่ย เลี่ยมมาแน่นอนนะครับเขาเลี่ยมมาแน่นอนนี่เห็นไหมด้านล่างเหมือนกันนะครับเนี่ย บริเวณขอบนะครับชัดเจนตรงนี้ปริเดี๋ยวผมจะส่องเนื้อให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังนี่ ตรงนี้มันได้ใจมากๆเลยพี่นี่บริเวณนี้ เห็นไหมฮะ ดูเนื้อครับ ดูความหนึก นะครับดูความเป็นธรรมชาติ นะครับนี่ดูง่ายๆเลยเนี่ย นะครับดูง่ายๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันใกล้ๆกันดีกว่านะครับเพื่อความชัดเจนเนาะพี่ๆเนาะนะครับไป นะครับก็มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันใกล้ๆกันว่าจะมีความหนึกขนาดไหน นะครับ นี่ให้ดูครับ เป็นไงครับพี่ๆเนื้อ เห็นไหมครับดูแค่นี้พี่ยังเห็นเลยนะครับจะมีเหมือนค่าน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนี่ผสมปะปอยมาด้วยนะครับมีค่ากุบางๆด้วยนะเห็นไหมนะครับซึ่งแปรสภาพหมดแล้ว นะครับซึ่งแปรสภาพหมดแล้ว นะครับแล้วพี่ดูมวลสารนะครับอย่างที่บอกว่าพระสมเด็จทุกองค์นะครับพี่ๆนะครับต้องมีมวลสารนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถ้าเป็นบางขุนพรหม นะครับมวลสารท่านเขาจะไม่จัดจ้าน นะครับจะไม่จัดจ้านบางองค์ถามว่าจัดจ้านมีไหมก็มีแต่ส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนน้อยแต่ส่วนมากบางขุนพรหมมวลสารเขาจะไม่ค่อยจัดนะครับอย่างองค์นี้เห็นไหมครับมวลสารจะมีประปรอยนะครับจะมีประปรอยเห็นไหมครับเราส่องมาเราจะเห็นเม็ดดำเห็นไหมฮะ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับจะไม่เยอะนะครับจะไม่เยอะแต่องค์นี้เนื้อเขาได้เนื้อเขาถึงนั่นเองนะครับดูดิเนื้อเขาเป็นปื้ดๆเลยพี่ๆเห็นไหมครับ เนื้อเปลี่ยนแปลงเป็นสภาพกลับ นะครับเปลี่ยนแปลงเป็นสภาพกลับแกร่งแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่คือแกร่งไม่รู้จะแกร่งยังไงแล้วนะเห็นไหมฮะยังมีความเงามีความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ดูคราบกาวเดิมๆเลยไหม ต่อแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับถ้าต่อแบบฝีมือฝีมือเนี่ยตรงนี้ใสๆมันไม่มีนะครับถ้าต่อแบบฝีมือนี่เขาเอาเนื้อมาเติมนะให้มันเต็มนะครับแล้วจะไม่มีคราบเขาเรียกว่าไงนะ จะไม่มีคราบหักพวกนี้เลยนะช่างดีๆนี่คือเขาต่อเนียนมากนะครับคราบแตกพวกนี้ไม่มีเลยนะครับแต่อันนี้ต่อแบบบ้านๆเลยนะครับเหมือนแบบว่าน่าจะทำพระตกแล้วมาต่อเลยอะไรเงี้ยนะครับต่อง่ายๆนะครับนี่เห็นดูให้ดูเนื้อนะครับเนื้อแบบนี้นะครับแล้วเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะครับไม่ได้หากันง่ายๆเนี่ยเนื้อดูง่ายมากดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์ยังมีความคมนะครับยังมีความคมชัดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างกันดูด้านข้างได้ใจไหม เห็นไหมฮะมวลสารเห็นไหมฮะชัดเจนเห็นไหมครับแล้วไม่เยอะนะครับแล้วไม่เยอะนี่ โอ้โหนี่ฮะเห็นไหมครับเนื้อถ้าองค์นี้นะฮะบอกได้เลยว่าเนื้อเขาไม่ใช่เนื้อเรซินแน่นอนนะครับเป็นเนื้อออกโซนปูนนะครับออกโซนปูนเพชรเลยนะเนี่ยองค์นี้นะครับ แล้วผ่านการใช้งานมาตามอายุนะพี่นะครับพระจึงมีสภาพที่เหลืองเข้มนิดนึงนะองค์นี้นะครับเหลืองเข้มนิดนึง นี่โอ้เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับเนื้อด้านในแกร่งแปรสภาพนะครับแกร่งแปรสภาพหมดแล้ว นะครับองค์นี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่เนื้อค่อนข้างหายากนะครับเนื้อแบบนี้นะครับแล้วยิ่งเป็นพิมพ์ฐานคู่ด้วย นะครับเนี่ยรอยแตกเดิมๆเห็นไหมฮะว่าเขาใช้กาวซ่อมเดิมๆเลยเนี่ยซ่อมแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะโอ้โหถ้าเป็นผมถ้าผมทำพระหักนะผมก็คงให้ช่างเขาไปซ่อมสวยๆเลยนะครับอันนี้พระบ้านๆเดิมๆเลยนะได้มาเนี่ยนานแล้วนะองค์นี้เนี่ย ดูฮะเห็นไหมฮะมวลสารนี่แบบ ดูสบายๆนะมวลสารตรงนี้นะครับไม่จัดนะครับมาดูหลังกัน ดูหลังครับ ดูสีดูวรรณะนะครับหลายวันนะ นะครับดูง่ายๆนะครับดูรอยแตกเห็นไหมนะครับการหักชำรุดนะครับต่อเดิมๆนะครับนี่ ถึงท่านหักผมก็ยังศรัทธาท่านนะครับนี่ ค่อยๆชมกันนะพี่นะครับเห็นไหมครับพระมีความเงาเป็นธรรมชาตินะครับขึ้นมันแล้วนะองค์นี้นะครับพระขึ้นมันแล้วนี่ ยิ่งดูยิ่งสวยนะครับยิ่งดูยิ่งสวยนะครับอ่ะ วันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จนะครับอีกหนึ่งองค์ นะครับมาให้พี่ได้ชมกันนะครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับซึ่งเนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าองค์นี้นี่ตั้งแต่ผมเก็บพระมานะองค์นี้เนื้อแปลกที่สุดแล้วนะครับเนื้อแปลกที่สุดแล้ว เนื้อแปลกที่สุดแล้วนะครับเนื้อเขาดูแบบว่าดูง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับดูง่ายไม่ซับซ้อน นะเนี่ยอ่ะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่น้องใหญ่นำมาให้พี่นะครับได้รับชมแบ่งปันกันนะครับส่วนพี่ท่านไหนที่อยากเช่าองค์นี้นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับรับรองว่าฟอร์มแบบนี้นะครับหายากมากๆนะครับเนื้อแบบนี้ด้วยนะครับความแก่งของเนื้อมันบ่งบอกนะครับมิติทุกอย่างขององค์พระนะครับมันก็ดูง่ายๆชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับ นะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่องค์นี้ นะครับถ้าชอบแล้วใช่ก็ทักน้องใหญ่มาได้นะครับแต่ว่าองค์นี้นี่ผมบอกเลยว่าถ้าท่านไม่หักนะแล้วได้เนื้อแบบนี้นะโอ้โหราคานี่ไม่ต้องพูดเลยนะ <laughs> ราคานี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับแต่ว่าถามว่าองค์นี้แพงไหมก็ไม่แพงมากนะครับพี่ๆนะขอให้พี่ชอบขอให้พี่ใช่นะครับแล้วศรัทธาในองค์ท่านนะครับแล้วทุกอย่างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างจะช่วยพี่ๆนะครับอ่ะนะครับอย่าลืมว่าพระทุกองค์มีเจ้าของนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้คือเรื่องจริงนะพระทุกองค์มีเจ้าของนะครับอ่ะฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่รับชมและติดตามน้องใหญ่เบญจภาคีนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับน้องใหญ่จะได้นำพระสวยๆนะครับมาแบ่งปันพี่ๆได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ